สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่
ห้องน้ำดีปะ
อีต่องปิล๊อก
เหม็นใช่ไหม
เรามาเปิดกันที่ในห้องนอนเลย
ทำได้อย่างเงี้ย
วันนี้เราอยู่กับสมาชิกเราเหมือนเดิมครับ
ห้องน้ำเหม็นเนาะ
เปล่ามันขี้มาแล้วมันเหม็น
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยสมาชิก ยิ้ม
หน้าเหมือนกูปะ
เส้นทางโหดมาก
เหมือนมากเลยกันเลย
เส้นทางเขากำลังซ่อมทางอยู่ แต่ก็ มาถึง
เหม็นมากเลย
เส้นทางเป็นไงบ้างแป้งเส้นทางเป็นไงบ้าง
โหดใช้ได้
เนยเส้นทาง พูดถึงเส้นทางหน่อยเขากำลังซ่อมอยู่หลายกิโลเลยนะ
อุ้ย
ไอ้ยิ้มไอ้เหี้ยมึงตดเหรอ
ใครตด
เนี่ยตดดีขี้ดีกว่า ตดโหดสัตว์
ต่อไปเราไปไหนกัน
เนินช้างศึกเหรอ
เออ
ใช่เนินช้างศึก
เราจะไปเนินช้างศึกตอนนี้เราพักกันที่
หมูกิน
จริงเหรอ
อะไรนะ
แบบนอนได้5 คนแล้วก็ไปนั่งอะไรวะกินข้างบนบน
หนังเดดี้กาก้า
ระเบียง
กินชาบูน้ำดำด้วยดูอ่ะเดิน
เออ
อยากกิน
มาอีกแล้ว
ที่นอน
อะไรกันเย็นนี้
ที่นอนก็นี่ 2
เออใช่
1 2
ข้อดีใจแล้วมาถึงจนได้
ทำไม
กูชอบคนนี้มาก
เมื่อยมาก
เส้นทางเป็นไงบ้าง
แบรดลีย์คูเปอร์
เส้นทางนี้ก็ถือว่าฮารุโหดใช้ได้เลยนะครับแต่
เสียงโคตรดี
ดี
น้องฮอป
บรรยากาศดีเหนื่
นี่ในห้องไม่มีแอร์เลยนะ
อยและท้อแต่รออีกนานเท่าไหร่แต่ก็ถึงอีต่องจนได้
เย้
คำว่าอีต่องนี่ก่อนจะมาถึงอีต่องนี่คือเป็นคำว่าบ้านปิล๊อกปิล๊อกนี่ถ้าแปลเป็นไทยก็หมายความว่าชิมิเก่ง
หลับ
ทุกคนก็จะไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชิมิเก่ง ไม่ใช่
มั่วเราไปไหนกัน
นี่เราก็จะไปภูเขาดอยช้างศึกรู้ป่ะทำไมเป็น
ต่อ เนิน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 
เนินช้างศึกรู้ป่ะทำไมเป็นเนินนะครับเมื่อก่อนเขาเป็นพระไงแล้วก็พระ
ทำไมวะ ชื่อ
ช้างเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นพญานาคเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นช้างประวัติของช้างเนี่ยช้างศึกเขาก็อยากบวชนะเขาก็
อ่า อ่า
ไปบวชไง
ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานเนินเนิน
ไอ้สัตว์กูไปเลยไอ้เหี้ยไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เนินช้างศึกโอเค
ก่อน
ครับตอนนี้เรา มาถึง เนินช้างศึกแล้ว ทางขึ้นเป็นไงเอารถขึ้นมาเองนะเขามีให้เช่าคันละคนละ50ป่ะ
คนละ50 บาท มันขึ้นคนละ 50 บาท
ถ้ารถขึ้นไม่ได้ก็
เราก็เลยเอารถมาเองเป็นไงอะ
แต่เราก็ไม่ได้เราก็รถมาเองก็
ขาดไม่ไดเวน
กินคาร์ดได้กินคาร์ด บรรยากาศดีมาก
ดีมาก
อนุสรณ์ พลเอกตะวันเรืองศรี
นี่มัน
เขากำลังนี่รอดู พระอาทิตย์ตกกันข้างบนนู้น ฐานปฏิบัติการ ช้างศึก นี่รถ มาคนละ50 บาท ท่านจะมาส่งถึงที่เลย
ไกลไม่ถ่ายรูปรถ
ถ่ายไปแล้ว นี่ เข้ามาข้างในกัน
เย้
อะไรครับเนี่ย โอ้ ครับเมื่อมาถึงบ้านอีต่องแล้วที่เราต้องมาเป็น signature เลยคือ ที่เขียนป้ายไม้ติดสะพานนะ เดี๋ยวเราพาไปดู นี่ตลาดอีต่อง นี่คนเขียนเพียบ แดดร้อนแต่ก็ อากาศเย็นนะฮะ บรรยากาศ เราไปหาเพื่อนกันเพื่อนเขียนอยู่
อ๋อเล็กๆอ่ะ
ไหนเขียนยัง
ยังไม่เขียน
อันเท่าไหร่อ่ะ
20
อันละ20 บาท
ใช่
แป้งเขียนว่าอะไร ยิ้มเขียนว่าอะไร
เขียนที่อะไรกูเขียนว่ารักยิ้มหายประกาศปรัชญาความรักของกูนี่
นี่
ไข่เจียวสอง
เย้ได้เลย
นะเขียนกันมาด้วย
โอ้โหไม่ต้องได้พูดหรอก ไปเขียนมั่ง
เอาปากกาแดงให้หน่อย
เขียนไปเลยแล้วจ่ายตังค์ที่ไหน อ๋อจ่ายตังค์ที่ป้าเขา
ครับ
ขอปากกาหน่อยแป้ง
สีอะไร
สีดำ
ทำไมอ่ะ
อะไร
โอ้ย
เออ
นุ้ยนุ้ย
เราไปเขียนของเรามั่ง
นี่เขียนไง นะ
หนู
โอ้ย ฝาร่วง
ไม่โทรไงยักษ์ ไม่โทร กูดูเป็นขี้ข้า อีกอันนึงนะหยี เออแล้วอันนี้ปากกาสักดาป่ะหยี
เขียนชื่อได้ไหมวะ วันนี้วันที่อะไรอ่ะ นะ
หือ
นี่อะไร
อยากกินต้องได้กินไง
อ๋อ
เออ
เก้าเลย ฮะ
นี่ที่อะไร
เดี๋ยว
ที่เก้า
คิดไปก่อน
ไว้ นี่ จัดไป ไอ้ผู้
อะไร 53นะ
63
พอเราเขียนป้ายเสร็จแล้ว ที่เป็น signature เราก็จะไป
ใช่
น้ำตกต่อเราจะล่องกลับนะ ปกติเขาจะต้องแวะน้ำตกน้ำหมู่บ้านอีต่อง แล้วก็ขึ้นเนินช้างศึก แต่เราจะกินน้ำอะไรอ่ะทุยไม่ใช่
กาแฟ
เราไปน้ำตกใช่ไหม น้ำตกเสร็จปุ๊บเราก็จะ กลับเลย
ซื้อน้ำป่ะเนี่ย
โอเคเจอที่น้ำตก ตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตก จ๊อกกระดิ่นกันแล้วนะครับก็ เสียค่าเข้า คนเท่าไหร่อ่ะ ผู้ใหญ่40เด็ก20ชาวต่างชาติผู้ใหญ่200เด็ก100นี่ฮะ ทีมงานเราครับทางมาเป็นไงบ้าง
โหดสัตว์
ไม่ได้ขาขึ้นนี่แหละเดี๋ยวรู้เรื่องเลยคันรู้เรื่อง
คนละ40 บาท ค่ารถยนต์30เหรอ
รวมเป็น 1,600
230 บาท
โอเค ไปเข้าไปดูกัน อ๋อเพื่อนเราบางคนอาจจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาห้ามนำ สัตว์เลี้ยงเข้า
อยู่กระรอบเนี่ย
เองเข้าได้เพราะมันเป็นไอ้นั่น
เป็นไร
สัตว์
สัตว์อะไร เป็นอะไรนะ โอเคมีคนเตี้ยนะฮะ ก็มีสแกน ใครล่ะ เดินไป
เสียงน้ำตกอยู่ไกลอยู่
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม เข้าไปข้างใน นี่การทำภารกิจที่ดีทำหน้าที่ที่ดีนะครับ ไปเราไปดู น้ำตกจักกระดิ่ง
เที่ยวล่อฟันนางฟ้า ได้ป่ะลองดีกว่า
ใช่เหรอ
ใช่ เนี่ยเป็นน้ำตกที่กินรีลงมา6 คนไง แล้วก็ ในพานเขาก็จะมาจับกินรีเห็นกินรีเอ้ยจักกระดือยเลยตั้งชื่อว่าที่นี่เป็นน้ำตกจักกระดือยฮะ
แล้วคนก็เรียกเพี้ยน
อะไรอย่าง เรียกเป็นจกกระดุย แล้วจริงๆมันชื่ออะไรนะ
จักกระดิ่ง
จักกระดิ่ง
จักกระดิ่นดิ่นดิ่นนะหนู
เฮ้ย นี่ครับนี่คือ ไก่ป่าแม่ปลาช่อน
ไป เดินจากป้อมมาประมาณ300 เมตร 300 เมตรได้ แล้วก็จะเห็นป้ายน้ำตกจักกระดิ่ง บรรยากาศครับบรรยากาศ
ความหมายของคำว่าน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะฮะจ๊อกที่แปลว่าวิ่ง
จ็อกเหรอ
วิ่งแล่นๆคือวิ่งเร็วๆแล้วมันเพี้ยนนะเป็นวิ่งวิ่งกระดิ่งกระดิ่งก็คือวิ่งแล้วมันจะมีเสียงกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งแค่นี้ฮะเป็นความหมายของน้ำตกจ๊อกกระดิ่งฮะ
ไป ถ้ากดข้ามช่วงนี้ไปได้ก็กดข้ามไปเลย เดี๋ยวเราไปดูมาถึงแล้วเดินมาถึงแล้ว มาแล้วจ้า น้ำตกจ๊อกกระดิ่ง โอ้น้ำแรง นู่น สวยมาก
เหมือนน้ำตกที่คลองลาน ขนาดย่อมที่กำแพงเพชรนะครับก็จะมีหินข้างกลางที่ขั้นอยู่
อ้าว
ความสูง30 เมตรนะฮะ
ใช่เหรอ
ใช่
มั่วปะเนี่ย
ความสูง30 เมตรนะครับก็จะมีหินข้างกลางที่เหมือนที่คลองลานก็แต่อันนี้จะเป็น คลองลานขนาดย่อมน่าจะใหญ่เลย
ก็จะมีข้อควรระวัง มีป้ายมีเบอร์เจ้าที่ ว่าถ้าใครเป็นอะไรอะไรยังไงตอนนี้ปกติ
นะความลึก 3 ความลึก3 ถึง 4 เมตรสถานการณ์น้ำถ้าเป็นสีเนี่ยเขาเรียกว่ายัง
ยังเล่นได้ยัง
ใช่
แล้วก็มีสีแดงก็
ไอ้ที่ออกมาคือนายนิพนธ์
ไปตาม
ไม่ต้องพูดเห็นไหม
นี่คือ
ความสูง ผมว่าความ30 เอ๊ะนะ
เออ
เอาไม่ได้หรอกคนเข้มอ่ะ น้ำเย็นระวังผิวเป็นตะคีนะครับผม
เอ้ย หาแล้ว
อุ้ยเกียบ ว่าจะเอานี้มันเล่นก็ได้ ไปครับ ไปให้ได้ครับ
รับพลัง
นี่ก็จบแล้วนะสำหรับการเที่ยวน้ำตก
เรียบร้อย
จ๊อกกระดิ่ง
กับการทริปมาเที่ยวอีต่อง
ไม่ได้มีเหี้ยอะไรสักอย่าง
ในวันนี้ก็
ใช่ เป็นไปด้วยความดีมั้ย
ไปดูขึ้นเนินช้างศึก
ใช่ ใช่ รู้สึกประทับใจเหี้ยเลยฮะ
หมู่บ้านก็อากาศเย็นดีสบายถ่ายรูปเล่นแล้วก็มาน้ำตก
อากาศเย็น ใช่ ลองมาดูมั้ง
เหมืองแร่ก็มีนะแต่เราไม่ได้ไปเดิน
เกลียดไปอ่ะ
แต่ก็
ฟิลผมชอบกินเหล้ามากกว่า
หนทางที่จะมาก็ต้องเช็ครถดีๆหน่อย
ขอบคุณหัวหน้าไกด์นะที่วันนี้พาผมมาเที่ยวด้วยก็ดีใจอ่ะ
ไม่ ไม่เดี๋ยวเก็บตังค์หมดทุกคนนะ
ก็อย่างน้อยก็ได้ขับรถมา
เออได้มาเที่ยว
จริงไม่ให้ก็ได้นะ แต่ก็ต้องให้ขี้เกียจ แต่ก็ดีชอบ
ทีมงานเป็นไงบ้าง
สนุกมากเหนื่อยมาก
น้ำเย็น
หนทางเป็นไง
เยอะมาก ทางรถแบบน่ากลัวมากอะ
ไปแล้ววันนี้กลับกรุงเทพ
ไปลุ้น
เราต้องรีวิว
ไปลุ้นขากลับ
อุ้ยถ่าย
ขึ้นก่อน
timelapse ดิ
ขากลับ
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ครับดีก็ดีฮะเสียค่าเข้าคนละ40ค่าจอดรถ30ก็ขึ้นไปเหนื่อยอีก
มาเที่ยวดู
ก็ลองมาเที่ยวดูมั้ง
โอเคบ๊ายบาย